นี่ผู้รู้ยัง มันไม่ต้องเอาไปนี่กูไปให้แล้วกูไปใช้ผู้เดียว
ภาคตะมึงเอ้ยกูทาบักโดนบักดีจนกูได้มาฮอดเฮือนฮอดซานมึงเฮ็ดตายมันหยังอยู่วะ ป๊าดกูทาบักโดนบักดีบัดได้แท้มึงมาอยู่นี่บ่บักเท้า ขออนุญาตด่าผัวได้เด้อค่ะพี่น้องว่าซั่นบักห่าทั้งตับทั้งปวดบักปอบกูทาบักโดนบักดีมึงเฮ็ดอีหยังอยู่เวียกงานการบ่สร้างฮะมึงเป็นจังได๋ก็ กูสาทานให้พาอันไปผูกพร้อมเพย์ว่าซั่นมึงสิเอาบ่เงินหมื่นน้ำบ้านน้ำเมืองเขานั่นบักห่ากินเมือง ป๊าดบักเฒ่าลอกกูไปทาธนาคารบักโดน
เอ้ากูสิรอมึงอหย่าง โอ้ยบ่ต้องจำเป็นต้องไปธนาคารออกไปให้หยัง
ก็ยังเอาไปผูกพร้อมเพย์
โอ้ยใช้ก็ได้
ใครบอก
เอาผูกกูใช้ก็ได้ตัว
ใครบอก
กูละบวก
มึงเฮ็ดจังใดกูถามมึงกันน่ะ
โอ้ยกูไปเก็บเห็ดมานี่ เวททำอีกกูแล้วมึงจะไปหยังหวัดในเมืองกูถามมึงนี่ไปยังไงกับพ่อแล้ว
แม่นหยังของมึงนี่
ถ้าอยู่ป่าเห็ดกับพ่อแล้วมึงจะไป
แม่นหยังของมึงนี่
นี่แหละ พร้อมเพย์ผูกบัตร
พร้อมเพย์
เออ
ผูกบัตร
เออ
ธนาคารใช้บัตรประชาชน
เออ
ป๊า
กูทั่วไหน
ดโธ่ปาโธ่
ไอ้นี่บ่พี่น้องนี่บ่มันผูกจังสิบ่พร้อมเพย์นี่บ่นี่บ่ บัตรประชาชนกับบัญชีนี่บ่มันสิได้เงินหมื่นนำเขาอยู่ดอก
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย
ใครมาเล่นกับกูอย่างนี้วะ
กูสายไปเก็บเห็ดมาสู้กิน มึงเห็นบ่ตามึงอัน กูไปซื้อเก็บเห็ดมาสู้กินนี่มั้เห็นบ่นี่ มันผูกกูใส่ไอ้ตัวถพร้อมเพย์ไหม โอ้ยกูเงิน กูต้องกินสิแจกอียังไงบัดนี้ เอาโอ้ โอ้
ให้กูรู้นะ ว่าอย่าเอาให้ตายเลย
กูเงิดเว้ย กูสายผูกความเพอยู่ป่าเห็ด ผมมาสู้มึงกินมึงเห็นบ่เห็ดเห็นบ่เห็ดเห็นเห็นบ่เห็ดนี่ ฮะ มึงไอ้ตนกูบ่ จำเป็นยังต้องไปผูกไอ้เมืองผูกอยู่ไสก็ได้ ถ้าพ่อมเพ่เสือ โอ้ย หัวหัวมึงก็เตะกูอีดีเนาะมึง เตะกูคักเตะกูเนี่ย มึงบังหนาไปมันมึงเอาหัว แต่โปก มึงสงสารกูบ่พี่ พ่อมเพ่กูผูกให้แล้ว มึงก็ยากคักยากไงแฮะพ่อมเพ่เอาอันนี้ก็ล้มเอาล้มเอานี่พ่อมเพ่กูผูกให้แล้วก็ยากกระดอกเนี่ยแฮะอันนี้ไอ้ก็ล้มล้มอันนี้ กูไปเก็บเห็นมาสู้กินนี่ บางเนี่ย โอ้ยกูเสียใจ
นี่ผู้รู้ยัง
เงินเมืองมึงต้องเอาแต่บัดนี้กูไม่ให้มึงแล้วกูไปใส่ผู้เดียว
จบพอไหม พอ